สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกคนดีศรีสะเกษนะครับตามวัฒนธรรมชาวพุทธประจำปีพุทธศักราช 2566 กิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นณวัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ โดยภายในงานนะครับผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกทุกคนครับเด็กดี V-Star ก็เข้าฐานเรียนรู้กิจกรรม Activity Based Learning ฐานที่ 1 รับชมภาพยนตร์แอนิเมชันพุทธประวัติ ฐานที่ 2 นะครับเข้าสู่ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ บทฝึกห้องเรียนต้นแบบ V-Star Moral Class และฐานที่ 3 ครับฐานกิจกรรมเรียนรู้บทฝึกกิจวัตรเด็กดี V-Star และธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ในภาคบ่ายครับพิธีรวมพลังเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ได้รับความเมตตาจากพระมหาดร.ชัชวาลย์ โอภาโสนะครับเปรียญธรรม 9 ประโยค รองเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย เจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานสงฆ์ โดยมีนางวิมลพันธ์กลางมณีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษและยโสธรกล่าวรายงานต่อท่านประธาน ซึ่งในครั้งนี้ครับได้รับเกียรติจากนายชิราวุธสองศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษและยโสธร จากนั้นผู้แทนเด็กดี V-Star ครับได้นำน้องๆเด็กดี V-Star กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star ในช่วงท้ายของกิจกรรมนะครับหลังจากที่น้องๆได้ร่วมกันในการสั่งสมความดีจากการรวมพลังเด็กดี V-Star แล้วนะครับ คณะผู้บริหารสถานศึกษาคณาจารย์ได้เข้ารับเกียรติบัตรจากท่านประธานสงฆ์คือพระมหาดร.ชัชวาลย์ โอภาโส จากนั้นมีการจับสลากนะครับรางวัลพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดี ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน นักเรียนก็ได้ความรู้ทางพระพุทธศาสนา ได้ทบทวนกิจวัตรของเด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีด้วย รวมไปถึงนะครับได้มีการเข้าสู่ห้องเรียนแห่งความดี ซึ่งเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ต้องฝึกปฏิบัติจนติดตัวให้เป็นนิสัย และสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน อนุโมทนาบุญนะครับกับเด็กเก่งและดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกยุคใหม่ คนรุ่นใหม่หัวใจรักพระพุทธศาสนาทุกคนครับ